สวัสดีค่ะทุกคนทักทายหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดมาเป็นอาทิตย์ ก็วันนี้ก็มาทักทายกันกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ค่ะ ช่วงนี้ การเปิดค่าการมองเห็น ในช่องก็เงียบมากเลยค่ะ แต่ว่าพี่ข้าวก็ไปดูทุกๆช่องนะ ยอดวิวหรือว่าการเข้าถึงเนี่ย ก็เงียบกันทุกคน ช่องดังๆยอดวิวก็น้อย ซึ่งของพี่ข้าวช่วงเดือนนี้ ยอดวิวน้อยมาก แล้วก็ยอดรายได้ก็ลดลงแบบ หวบหาบเลย จากที่เคยได้วันละสามสิบ ยี่สิบ เหรียญนะ เหรียญหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยค่ะทุกคนช่วงนี้ เป็นเพราะว่าการเข้าถึงเรามันน้อย แล้วก็ การเปิดค่าการมองเห็นเราก็น้อยเหมือนกัน ซึ่งพี่ข้าวก็ไม่ได้ไลฟ์สดมา เป็นอาทิตย์เหมือนกัน วันนี้ก็เลย มาไลฟ์สด ขึ้นมาหน่อย หน่อยนึง เพื่อเปิดค่าการมองเห็นในช่อง ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามาติชมหรือว่าเข้ามาทักทายในช่องนะคะ ซึ่งช่องของพี่ข้าวก็ จะทำเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวหรือว่าการเกษตรเป็นหลัก ลงคลิปแบบอื่นๆก็หลากหลายสไตล์เรียกว่าจับฉ่ายนั่นแหละ แต่ว่าคอนเทนต์ออกกำลังกายก็ยังทำอยู่ เพราะว่ามันก็ดีต่อสุขภาพของเราเนาะ ก็ทำเป็น ถ้าเราทำเป็นประจำก็จะมีฐานแฟนคลับของเราประจำนั่นแหละ บางทีไลฟ์สดอย่างนี้ก็เจอดราม่าก็มีบอกว่าเรา แก่บ้างละยังมาออกกำลังกายอะไรอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าเราทำเพื่อสุขภาพของเราเนาะ วันนี้ก็มานั่งไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆชาว YouTube หลังจากที่ห่างหายไปนานไม่ได้ไลฟ์สด วันนี้เช่นเคยก็อยู่ในสวนเหมือนเดิม ช่วงนี้ ฝนไม่ตกเลยก็มีพยากรณ์อากาศมาทุกวันทุกวันว่า ฝนจะตกหนักบ้างละ ที่อ่าวเบงกอลเบงกอเบงอะไรนั่นน่ะ ก็บอกว่าฝนจะตกพายุเข้า แต่ที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝนตกมาประมาณสามครั้งมั้งวันที่หนึ่งวันที่สองตกสองวันซ้อนก็ตกวันละประมาณสี่สิบนาที รอบแรกตกยี่สิบนาทีวันที่สองมาตกสี่สิบนาที แล้วก็มาตกอีกทีวันที่สิบเจ็ด รอบนี้ตกนานหน่อยหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ ก็ดินก็ชุ่มชื้น ต้นเงาะหลังจากที่แห้งเกือบจะตุยไปแล้วก็ ผลิใบขึ้นมานิดนึง ประปลาย ไอ้ปลายที่แห้งก็แห้งตายไปก็จะไม่ได้ผลผลิต ช่อดอกที่ กำลังแทงช่อกำลังติดผล ก็แห้งกรอบ ดอกหลุดร่วงก็ไม่ได้ผลผลิต ทีนี้พอมาได้ ฝนสามวันนี้ ไอ้ที่ติดไปแล้วก็ดีหน่อย ของพี่ข้าวนั่นติดอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ต้น ที่หลังจากที่เอาน้ำคลองลดทุกวันทุกวันนะ ลดทุกวัน แต่ว่า วันไหนน้ำหมด เราก็ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายให้ Hello everyone มีแต่ฝรั่งเพราะว่าถ้าเราทักทายไลฟ์สด ก็จะ on air ไปทั่วโลก รอบนี้ในการ รับเงินของ ระบบ ของพี่ข้าวก็จะช้าหน่อย ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร พี่ข้าวก็ทักเข้าไปใน Messenger ของ ระบบ YouTube มันก็จะมีรูป รูปแชท เขาเรียกว่าแชทออน เราก็เข้าไปในระบบของหลังบ้าน YouTube บางคนก็เข้าคนละแบบ แต่สำหรับของพี่ข้าวนะ ในการแชทถามสอบถามปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหาของในช่องของเรา ถ้าเรามีปัญหาอะไรเราก็สอบถามเข้าไปเลย ที่ระบบหลังบ้านของ YouTube ก็เข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio พอขึ้นมาเราก็ เลื่อนลงมาใต้ Google Chrome นั่นแหละ มันจะเขียนคำว่า YouTube Studio ใช่ไหม เราก็กดแช่ค้างไว้ ทีนี้มันก็จะขึ้นมา เปิดแท็บใหม่ ระบุไม่ระบุตัวตน พรีวิวหน้า แต่พี่ข้าวเลือกพรีวิวหน้า แล้วก็กดค้างไว้ ทีนี้มันก็จะวิ่งเข้าไปหลังบ้านเลย ทีนี้ก็จะมีรูป รูปแชทอะ ที่อยู่ข้างบนขวามือ หลังบ้านของเรานะ เราก็กดเข้าไปสอบถามเลย เราก็กด เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่พิมพ์ภาษาไทย เจ้าหน้าที่ แปลภาษาไทยให้เรา เราก็สอบถามไปเลย พี่ข้าวก็ เงิน โอน โอนมา เขาก็ส่ง Gmail มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด แต่พอถึงวันที่ยี่สิบห้าแล้ว ธรรมดา พอยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย เงินก็จะเข้าแล้วเข้าในบัญชีแล้ว ยี่สิบสองก็แล้ว ยี่สิบสามก็แล้ว ยี่สิบสี่ก็แล้วยังไม่มาเอ๊ะทำไมยังไม่มานะ พี่ข้าวก็เลยไปเข้าหลังบ้านแล้วก็ไปแชทถามเขา เราก็ถามเป็นภาษาไทยนี่แหละ ถ้าเข้าไปในศูนย์ช่วยเหลือ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษ เราก็จะพิมพ์ บางทีถ้าระบบเน็ตไม่ดีมันก็จะรวนเนี่ยก็เหมือนกัน พี่ข้าวถามอยู่ใน Android นี่แหละ มันก็จะรวนหน่อยเพราะว่าหน้าจอเรามันเล็ก ถ้าเราที่ดีเรา ทำใน คอมพิวเตอร์มันก็จะ ดีกว่าทำในโทรศัพท์ถ้าเกี่ยวกับการแชทนะพี่ข้าวก็แชทไปสอบถามเขาว่าทำไม Gmail ไอ้เมลมาแล้วเงินแต่ว่า ยังไม่เห็นโอนเข้าในบัญชีของเราเลย ข้าวก็ถามเขาไปนะเขาก็บอกว่าธรรมดาเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาตัดยอดแล้วก็จะโอนเขาก็จะส่ง Gmail มาทีนี้ระบบเขาก็จะโอนอัตโนมัติให้เราก็ประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบหก ถ้า เงินยังไม่เข้าบัญชีเราก็ โทรไปสอบถามที่ ธนาคารเราก็ต้องไปถามที่ธนาคารเพราะว่าทางระบบเขาบอกยืนยันมาแน่นอนว่าเงินเขาโอนมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่เข้าบัญชีมันต้องเกี่ยวกับ ธนาคารต้นสังกัดของเราที่เราเปิดบัญชีไว้เขาก็ว่าอย่างนี้นะ แล้วถ้าเงินยังไม่เข้าก็คือ ติดวันหยุดนักขัตฤกษ์วันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยทางธนาคารเขาก็จะไม่โอนเพราะว่าโอนผ่านจากต่างประเทศ ซึ่งของพี่ข้าวเนี่ยก็มาติดหยุดวันวิสาขบูชาหนึ่งวันทีนี้ก็ไม่ทำการ มันก็เลยเลื่อนมาวันที่ยี่สิบสี่ก็ยังไม่เข้า ทีนี้ก็ รอจนถึง พอพี่ข้าวก็แชทเข้าไปถามเขา รอจนถึง หกโมงเอ้ยสิบหกจุด ห้าเจ็ด เกือบเกือบห้าโมงเย็นน่ะเงินก็โอนเข้ามาพอดี เพราะว่าธรรมดาเงินของพี่ข้าวก็จะเข้าประมาณวันที่ยี่สิบสาม เวลาสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงมันก็จะโอนอย่างนี้เป็นประจำ ทุกเดือน เพราะว่าเขาจะตัดยอด ตัดเข้า AdSense น่ะประมาณวันที่สิบสองเขาก็จะตัด เข้า AdSense ของเราก็ไปอยู่เงินก็จะไปอยู่ใน AdSense ทีนี้ที่ยี่สิบเอ็ดเขาก็จะโอนมีเมลแจ้งมาทาง Gmail ของเราว่า ระบบได้ทำการ ไอ้นั่น เงินของเราเรียบร้อยแล้วตรวจสอบเงิน ถ้าตรวจสอบวันที่ยี่สิบห้าเงินไม่เข้าให้เราไปติดต่อที่ธนาคารเจ้าของบัตรแบบนี้ค่ะ พี่ข้าวก็ติดต่อไปทางแชท ของระบบ YouTube ก็ต้องเข้าไปในหลังบ้าน ทุกคนที่ทำช่องต้องเข้าหลังบ้านเป็นทุกคน ไปตรวจตา รายละเอียดต่างๆบางทีเราติดเหลืองติดแดงหรือว่ามี ละเมิด ละเมิดกฎชุมชนอะไรของเรามันก็จะอยู่หน้าช่องซึ่งพี่ข้าวละเมิดไปสองครั้งแล้ว ข้อหาร้ายแรงเลย ข้อหาร้ายแรงก็คือ กรณี ถ้ามีคน ยิงกันอย่างเงี้ยเราจะไปลงไม่ได้มันจะโดนข้อหาเนื้อหาร้ายแรง มีเลือดมีน้องมีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ ขนาดฟันต้นไม้ยังไม่ได้เลยเข้าข่ายเนื้อหารุนแรง เราก็ต้องหลีกเลี่ยงมีดพระ นี่ก็มาไลฟ์สดทักทายแค่นี้ค่ะ ทำแล้ว ไลฟ์สด ขอบคุณนะคะ
กล้วยละอันนี้
สุกแล้วเหรอ
กล้วย